ครับชื่อเทิร์นคานามะนะครับจบจากคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรครับรุ่น70
ชื่อเยลินดาแก้วสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อโรสค่ะ เรียนจบจากจิตรกรรมรุ่น 69 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบุญยสิทธิ์อยู่ถาวรนะครับ ใช้นามปากกาว่าเจมอน จบจากคณะ ICT ครับ
ผมวันศุกร์นะครับผมก็เรียน ศิลปะไทยที่จิตรกรรมนี่แหละครับตอนนี้ก็ปี 5แล้วครับ มุมมองของอาจารย์ศิลป์ในเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมครับผมคิดว่าอาจารย์ศิลป์ก็แบบอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่ก็นึกถึงอาจารย์ศิลป์เป็นอันดับแรกอยู่แล้ว
คิดว่าอาจารย์ศิลป์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปูชนียบุคคลทางด้านศิลปะ แต่ว่า เราเชื่อว่าอาจารย์ศิลป์ พีระศรีอะค่ะเป็นเสมือนต้นน้ำที่พัฒนา ศิลปะร่วมสมัยของไทยให้มาถึงปัจจุบันนะที่เราได้เห็นกันอยู่นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอาจารย์ก็ศิลปะก็อาจจะไม่ได้แบบหน้าตาหรือรูปแบบเป็นแบบปัจจุบัน แรงบันดาลใจนะครับก็รู้สึกว่าอาจารย์ศิลป์ได้วางรากฐานอย่างมั่นคงที่ทำให้ระบบการเรียนการสอนของเราเนี่ยแข็งแรงมาถึงปัจจุบัน
คนที่เรียนศิลปากรก็น่าจะแบบมองอาจารย์ศิลป์เป็นไอดอลเรื่องการแบบทุ่มเททำงานใช่ไหม เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่าแบบอาจารย์เป็นคนทุ่มเทในการทำงานแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคำที่มันแบบติดทุกที่ที่เราเห็นเวลาแบบพรุ่งนี้ก็สายเสร็จแล้วอะมันก็เป็นแบบประโยคที่อยู่ในใจอะไรเงี้ยเวลาเรารู้ทำอะไรบางอย่างอะเรารู้สึกว่าแบบทำไปเลยจะได้ไม่มาเสียใจแบบวันหลังอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นแรงบันดาลใจที่ได้จากอาจารย์ศิลป์ก็คงเป็น คำพูดของอาจารย์ครับที่ได้ยินมา ต่างๆนานาครับ นั่นแหละครับคงเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยเพราะว่าคำพูดของแกแต่ละคำพูดก็คือ ค่อนข้างที่จะคมอะ ถ้ารุ่นใหม่พูดก็เรียวมากเลยอะคำพูดแบบตรงเรียว พวกเธอต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อนถึงจะเรียนศิลปะเนี่ยครับผมชอบคำนี้มากเลย เพราะว่าการที่จะเรียนศิลปะนี้เราต้อง รู้จักชีวิตเราจริงๆอะว่าเราชอบจริงหรือเปล่า
ชอบคำว่า ทุกคนมีความงาม นายต้องหาให้พบ แม้คนขี้เลวขี้เหร่ที่สุดก็มีความงาม ไม่ว่าจะเป็นเล็บเท้าเล็บมือฟัน หรือแม้กระทั่งจิตใจเขาที่งาม ก็รู้สึกว่าเป็นคำคมที่ เราสามารถเอามาปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยเลย เพราะว่าเราควรจะ respect ซึ่งกันและกัน แล้วก็ทุกคนมีความงามเป็นของตัวเอง ควรจะแบบว่าเห็นคุณค่าตรงนั้น เชื่อมั่น แล้วก็ทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
นำมาปรับใช้ได้เยอะเลย ทั้งที่บอกว่า ถ้านายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไร ซึ่งก็จริงอะครับแบบ ผมรู้สึกว่าการจะทำงานศิลปะสำหรับผมแล้วมันไม่ได้แบบว่าแค่วาดรูปเป็น แต่ว่า พอมาเป็นอาชีพศิลปินแล้วมันแบบมันต้องรู้รอบด้านนะครับมันไม่ได้แค่แบบวาดรูปอย่างเดียวแล้วมัน จะได้อะมันจะเพียงพออะไรเงี้ยมันอาจจะ ต้องศึกษาหาความรู้ต้องหาข้อมูลต้อง study หลายอย่าง
คิดว่าใช้ในทุกๆแบบการกระทำเลย ไม่ว่าจะเป็นจริงๆทำงานสร้างสรรค์หรือว่าทำงานสายอื่นๆอ่ะก็สามารถใช้คำสอนนี้ในการเป็นต้นแบบความคิดได้
คำสอนของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีไม่เคยเก่าเลย สามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เพราะว่าศิลปะมันไม่ได้อยู่แค่ในพื้นที่ของห้องเรียนหรือสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันสามารถเอามาปรับใช้ในการใช้ชีวิตกระบวนการคิดแม้กระทั่งกระบวนการสร้างสรรค์อะไรเงี้ยค่ะได้หมดเลย
ผมคิดว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนที่ใจดีนะแต่อาจจะดุหน่อยอาจจะแบบว่าอย่างที่ฟังมาว่าอาจารย์เป็นคนที่เนี๊ยบสำหรับการทำงานมาก
ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในห้องทำงานอยู่ตลอดเวลา พยายามที่จะทุ่มเทผลิตศิลปินรุ่นใหม่ๆ เพราะว่ารุ่นที่ได้เรียนกับอาจารย์ศิลป์ก็รู้สึกว่าทุกคนเติบโตกัน เป็นบุคลากรที่สำคัญของวงการศิลปะ
ก็น่าจะเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ แล้วก็ support สนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ๆ เชื่ออีกว่าอาจารย์ก็คง สนุกสนานกับงาน art ต่างๆ ที่มันกำลังเข้ามาเรื่องของเทคโนโลยี AI หรือว่าเรื่องต่างๆที่โตขึ้นในประเทศหรือแบบโตขึ้นในโลกอะไรเงี้ยค่ะ
คงไม่ได้อยากคุยแต่คงอยากดูว่าแบบตอนเขาทำงานจะเป็นแบบไหนแล้วแบบกระบวนการคิดในการแบบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอ่ะเป็นยังไงไม่ได้อยากคุยแต่อยากเห็นกระบวนการทำงานมากกว่า
ผมก็รู้สึกว่าผมก็อยากจะรู้ว่าอาจารย์เขาจะมีมุมมองกับศิลปะยังไง หรือว่ามีมุมมองกับการใช้ชีวิตยังไง เพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้ สอนให้เราแค่วาดรูปเป็น แต่ว่าเขาสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของมุมมอง หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยก็อยากจะ ผมว่าผมอยากนั่งคุยเล่นมากกว่า ใช่
อยากเชิญชวนหรืออยากให้ทุกคนที่เป็นทั้งศิษย์เก่าหรือแบบว่า ผู้ใหญ่ที่ เห็นคุณค่าของงานศิลปะ หรือรำลึกนึกถึงอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะคะ อยากให้ กลับมานะคะ เหมือนกลับมาบ้านเก่า แล้วก็กลับมาไหว้อาจารย์ศิลป์แล้วก็ นั่นแหละค่ะ กลับมาเจอกันเหมือนเป็นบ้านหลังเล็ก ๆ ที่เราโตมาด้วยกัน
อยากให้เพื่อนๆแบบลองมางานจันศิลป์ดูนะครับ เพราะว่ามันสนุกด้วย เพราะว่า จะมีทั้งดนตรี มีทั้งศิลปะ มีทั้งตอนที่ร้องเพลงมาอาจารย์ศิลป์มันสนุกอะถึงฝนจะตกทุกปีแต่มันสนุก ใช่ ใช่ มันสนุก
ก็สำหรับชาวศิลปากรเรานะครับในวันอาจารย์ศิลป์เนี่ยก็อยากเชิญชวน ให้มางานอาจารย์ศิลป์เยอะๆนะครับก็รำลึกถึงท่านก็ ประมาณนี้ครับ